กรมทรัพยากรน้ำร่วมกับกระทรวงมหาดไทยดำเนินการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่คลองเจ้าเจ็ดบางยี่หน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งส่วนใหญ่ประสบปัญหาขาดแคลนแหล่งน้ำต้นทุนในการทำเกษตรกรรม และมีวัชพืชกีดขวางทางน้ำ รวมถึงดำเนินการวิเคราะห์คุณภาพน้ำเบื้องต้น ให้ทราบปัญหาของแหล่งน้ำในพื้นที่แห่งนี้
โครงการคืนคลองให้น้ำไหล คืนความใสให้กับแม่น้ำทั่วประเทศนะครับสิ่งที่ได้ก็คือพี่น้องประชาชนเกิดความรู้สึกมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่อยู่ในบริเวณริมแม่น้ำทั้งหมดเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากน้ำซึ่งตรงนี้จะเป็นการร่วมมือกันทุกภาคส่วนเข้ามาดำเนินการนะครับ
คืนคลองให้น้ำไหล คืนความใสให้แม่น้ำทั่วประเทศ กรมทรัพยากรน้ำ